สเปคที่ผมชอบมากๆคือผู้หญิงที่ยิ้มมีเสน่ห์ ไม่จำเป็นต้องสวยอะไรมากขอแค่ยิ้มแล้วแบบมีเสน่ห์จริงๆความมีเสน่ห์นี่มันแบบซื้อไม่ได้
อืม
อืมพี่เต้ยก็ยิ้มมีเสน่ห์ <laughs> พอพอเพลงนี้มันมาทีไร มันจะมีผมเชื่อว่าทุกคนพอช่วงหนึ่งที่แบบมีความรักทุกเพลงมันจะมีความหมายกับเราพอเพลงนี้มันเปิดขึ้นมาทีไรเราจะได้กลิ่น ได้ยินเสียงแล้วก็อาจจะมองเห็นภาพ
อ่ะ
จินตนาการไปด้วย มันคือแบบตามเนื้อเพลงเลยครับแบบรู้ไหมว่าเราเจอกันครั้งแรกตอนไหนเหมือนที่แบบ
น่ะน่ะ ครั้งแรกอ่ะครั้งแรกนั้นภาพที่มันเข้ามาในหัวเต้ยอ่ะ
ภาพที่มาหัวคือแบบตอนที่เห็นผู้หญิงคนหนึ่ง อยู่ในชุดนักศึกษา
อ่าฮะ
แล้วเขากำลังยืนแบบไม่รู้อีโหน่อีเหน่แล้วเขาก็หันมาสบตาเราอะไรเงี้ยยิ้มให้เราแล้วก็แบบอืมเราก็แบบยิ้มให้เราหรือเปล่านะเราก็ เหมือนในละครยิ่งกว่าละคร
แล้วสักพักรถชนนะเพราะว่านางยืนอยู่ตรงกลางถนน
แล้วก็ <laughs>
ไม่ใช่ใช่ไหม
โอ้โห กำลังโรแมนติกเลยดับฝันสลาย
ไหนเราอธิบายแบบเขาเรียกว่าอะไรลักษณะ รูปร่างหน้าตาของเขาหน่อยื
อ ม เอ่อ ผมผอมไม่ได้ผอมมากครับแต่เขาก็มีความน่ารักมีเสน่ห์ในรอยยิ้ม
อ่าฮะ
เขาเป็นคนที่รอยยิ้ม หวานมีเสน่ห์น่ารักนะ เป็นรอยยิ้มที่แบบยิ้มให้แล้วแบบโอเคเราหายเหนื่อยแล้วอะไรอย่างเงี้ย อืม <laughs>
จินตนาการตัวเองอยู่ว่า คนนั้นหยุด หยุดมโนแบบนี้พวกหล่อน เขามีของเขาอ่ะแล้วคือเรายังไงฮะเต้ยได้เหมือนแบบหลังจากนั้นมีความสัมพันธ์พัฒนาขึ้นไปหรือเปล่าจากวันแรกที่ได้เจอกัน
อืมก็ใช่ครับมันก็นานๆไปแต่ก็สุดท้ายก็ได้เป็นเพื่อนกัน <laughs>
ถามเรื่องอกหักครั้งแรกดีกว่า พงศกรเป็นขนาดไหน
ครั้งแรกครับ
ความเรียกว่าความเฮิร์ตอะ
โอ้ยิ่งกว่า เอ็ม วี มันก็จะเป็นแบบผู้ชายเนาะแบบไปเปิดฝักบัวแล้วก็ แล้วก็
จริงเหรอ
เอาฝักบัวมันมันก็ไหลแบบอย่างเงี้ยแล้วมันก็ร้องไห้อย่างเงี้ยจริงๆเหมือน
ไม่ทำจริงๆเหรอ
เหมือนใน เอ็ม วี เลยอ่ะซึ่งแบบบางทีก็แบบฝักบัวไหลแล้วก็นั่งลงกับพื้นอ่ะอย่างเงี้ยแล้วก็นั่งลงอย่างเงี้ย <laughs>
inner ตอนนั้นคืออะไรเราเป็นใครพี่พี่หนุ่ยอำพลเหรอไมโครเหรอหรืออะไร
คือไม่รู้เลยอ่ะมันเป็นอย่างนั้นเอง
ไม่แล้วตอนตอนที่น้ำมันแบบลดตัวเราลั่งกอดแบบกอดเข่าอยู่อะ
กอดเข่าเลยมันก็
แล้วตอน
กอดเข่าแบบอย่างเงี้ยแล้วก็นั่งอย่างเงี้ย
เออเออเพลงอะไรอยู่ในหัวเพลงอะไรอยู่ในหัวเต้ย
อย่างเงี้ยเลยครับ เพลงพี่ออฟหรือเปล่าตอนนั้นฉันเหมือนคนที่โดนเธอแทงข้างหลังแล้วมันทะลุถึงหัวใจอย่างเงี้ยอื้อหื
My God
อ